แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิว Jio Green E-Cycle สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ สี่ร้อย คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้รีวิววันนี้เรามารีวิวพาหนะใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Jio Green E-Cycle จักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังมาแรง และเราได้ทดลองขับจริงแล้ว บอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเดินทางแบบประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Jio Green E-Cycle มาในดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ดูดี โครงสร้างตัวถังทำจากอลูมิเนียมอลลอยที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา สีสันมีให้เลือกหลายสีในโทนด้านที่ดูพรีเมียมมากๆ ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดที่ออกแบบรวมกับแฮนด์อย่างลงตัว หน้าจอแสดงผลดิจิตอลแบบเรียบง่ายโชว์ความเร็ว ระดับแบตเตอรี่และโหมดการขับขี่ครบถ้วน ต่อกันที่ความสะดวกสบายเบาะนั่งนุ่มนั่งสบายปรับระดับความสูงได้ตามต้องการ แฮนด์จับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ จับถนัดมือขับขี่ไม่เมื่อยพร้อมระบบล็อกอัจฉริยะผ่านแอป Jio ที่สามารถล็อกและปลดล็อกได้ผ่านสมาร์ทโฟน เพิ่มความปลอดภัยขณะจอด ด้านสมรรถนะ Jio Green E-Cycle มาพร้อมมอเตอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สามสิบหก โวลต์วิ่งได้ระยะทางสูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งในโหมดประหยัด และประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ในโหมดกำลังความเร็วสูง ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับขี่สบายไม่ต้องมีใบขับขี่มาพร้อมโหมดช่วยถีบถึง สาม ระดับ และโหมดคันเร่งสำหรับวันที่อยากขี่ชิลๆระบบกันสะเทือนด้านหน้าช่วยให้ขับบนถนนขรุขระได้ดีขึ้น ราคาจัดว่าเข้าถึงง่ายเริ่มต้นเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับใครที่มองหาจักรยานไฟฟ้าประหยัดค่าใช้จ่าย ดูแลรักษาง่ายและขับขี่สะดวกในเมือง นี่คือรีวิวแบบสั้นๆสำหรับ Jio Green E-Cycle สองพันยี่สิบห้า ถ้าชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ